Dizzy Heights อืมฮึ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 เฮ้ย ไม่โดดแล้วกดไม่โดดไม่ไป โอ้โห เอาอีกแล้ว ทำไมวะ ทันหรือเปล่า อุ้ย สิบคน สาม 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 สี่ สาม ห้า โอเค จิบน้ำหน่อย อืม จะหลับแล้วอ่ะ อืม มีค้อนด้วย อือหือ นอกจากมีค้อนมีลูกชิ้นอีกนะฮะ โอเค ตอนนี้เราต้องกันสีเหลืองไม่ให้ได้บอลนะครับ
ทำไมบิ๊กต้องฝืนตัวเอง
It's the best way to win with the red colors.
ขนาด
Oh, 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 oh.
ตืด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 ทำขนาดธรรมดายังวุ่นวายแม่งมีค้อนมา ต้องเละเทะแน่นอน เอาเอา ผลักไปสีแดง เออ สี สีเหลืองก็ได้ ย้ายสีฟ้าได้นะครับ เออ ผลักกลับมาสีเหลือง แล้วก็ผลักกลับมาสีแดง เออ อืม เราจะมาตายกับ Slime Climb นะครับ แล้วตอนนี้สมองเราไม่ปกติ โอ้ย เดินไปสิ จะยืนอยู่ทำไมเรา เออ ไอ้นี่นี่ โอ้ย The Karate Kid เดิน อืม เพราะมึงไม่เดินไอ้เป็ดไอ้เวน ขึ้นแม่งตรงนี้แหละ เอ้ย Let me go let me go let me go let me go ใครมันยืนตบแปะอะไรกัน ยืนตบแปะอะไรกัน เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน มองหา Fall Guys หนึ่งสี่สามเจ็ดคือผมเองแหละ โห ไหนวะ อืม จัมโชดาวมีอยู่ในนี้ไหม มันมีหนึ่งสี่เจ็ดสามอ่ะเด็อ๋อ อยู่ข้างๆกูนี่หว่า เอ้ย ขอโทษ <laughs> เออ มัวแต่ไปดูหนึ่งสี่เจ็ดสามนะครับ เอ้ย เราจะต้องชนะในแมตช์นี้เพื่อที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี เอ้ย สองคนนี้แต่งตัวน่ารัก แต่งตัวเหมือนกันเลย สกินตอแหลมากเลยที่เป็นรูปดาว หัวทิ่มเลยกู นานี่ นานี่ อ้าว หนึ่งสี่เจ็ดสามสามเจ็ดแล้วกู <laughs> ล่วงไปแล้วนะครับผม <laughs> เออ โอ้ เอ้ย